สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อสมชาติเลียวไพบูลย์
คุณพ่อสมชาติใช่ไหมคะหนูสอบถามหน่อยค่ะ
ครับ
หลังนี้เป็นผลงานช่างท่านไหนในการมาสร้างคะ
โอ้ช่างรักฮะ
แล้วเป็นไงบ้าง งานดีหรือเปล่าคะ
งานก็ใช้ได้
งานใช้ได้
ครับ
ราคาสมเหตุสมผลไหมคะ
สมเหตุสมผลนะ
คุณพ่อมาดูงานเนี่ยทุกวันไหมคะ
ทุกทุกวัน
ฐานรากช่างให้เป็นอะไรคะ
ฐานรากเป็นตอกเสาเข็มครับ
ลึกลงไปกี่เมตรคะ
ลึกลงไปที่ ห้า เมตรครับ แล้วก็เข็ม ไอ ยี่สิบสองครับ
ค่ะ อิฐล่ะคะ
อิฐเป็นอิฐมวลเบาครับ แล้วก็ผิวฉาบเป็น skim ฉาบ skim coat
ค่ะ หลังคาให้เป็นอะไรจ๊ะ
หลังคาเป็นซีแพคโมเนียครับ
ค่ะ
หลังนี้นะครับ หลังนี้เขาเป็น เทาปีกนกนางนวล
แล้วให้อะไรบ้างคะสำหรับในห้องครัว
เอ่อเราก็จะเป็นให้เคาน์เตอร์ทั้งหมดนี้เลยครับ แล้วก็งาน ตู้ตู้แขวนนะครับ แล้วก็ตัว hood ดูดควัน แล้วก็เตาแก๊สเนี่ยครับ ให้หมดเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
อย่างบันไดเนี่ยเราให้เป็นราวอะไรคะ
ราวสเตนเลสเลยครับ แล้วก็ top ไม้เลยครับเนี่ย
งานราคาแค่สองล้านเจ็ดตารางเมตรละหมื่นห้าได้ครบแบบนี้มีซับวงกบให้ด้วยก่อนเข้าไปนะคะทำให้ประตูเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นแล้วดูหรูมากขึ้นด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่แขกพิกรรับเชิญเป็นใครนะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ ทรงบ้านเป็นทรงอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมช่างรักครับ
ช่างรักวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่ศรีประจันนะครับ สุพรรณบุรีครับ
ค่ะ ด้านหลังเนี่ยเป็นบ้านสไตล์อะไรคะ
สไตล์ contemporary ครับ
เป็นชั้นครึ่ง
ชั้นครึ่งครับ
สวยๆแบบนี้หนูสอบถามได้ไหมคะว่าหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้าง สิบหกเมตรห้าสิบครับ แล้วก็ลึกไปที่ แปดเมตรห้าสิบครับ
ค่ะพื้นที่สอยโดยรวมค่ะ
โดยรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรครับ
แล้วด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ประกอบไปด้วยห้องนอน สาม ห้องนอนครับ แล้วก็ห้องน้ำสามห้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้องโถงนะครับ แล้วก็ห้องรับแขก ห้องครัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ บนไดแล้วก็โถงกว้างๆระเบียงสวยๆครับ
โอ้โห ครบจบขนาดนี้อยากทราบราคาแล้วค่ะ
สองล้านเจ็ดแสนบาทครับ
สองล้านเจ็ดแสนบาทท่านผู้ชม แพงไม่แพงนะคะหนูบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะสำหรับหนูมองเลยว่าไม่แพงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าราคาสองล้านเจ็ดรวมเข็มด้วย
รวมด้วยครับ
ถอดเป็นตารางเมตรนี่ประมาณตารางเมตรเท่าไหร่คะค่าของค่าแรง
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
วิพี่โมหรือเปล่านะเนี่ย
นะครับ
ราคาจริง
ราคาจริงครับ
เราสร้างที่ไหนบ้างคะ
สร้างที่นะครับ ยกเว้นภาคใต้นะครับ แล้วก็ส่วนมากนะครับออฟฟิศผมอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ ยกเว้นปริมณฑลก็คือเราต้องดูพื้นที่พื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆเนี่ยเราสร้างได้นะครับ แต่เป็นพื้นที่แคบต้องดูไปแต่ละเคสแต่ละเคสไปครับ
ค่ะ โอ้โหดีขนาดนี้ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
ศูนย์ เก้า สาม สอง สามศูนย์ ห้าหนึ่งเก้าเก้า ครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะช่างรัก สอบถามหน่อยค่ะอย่างหลังเนี้ยค่ะระยะการก่อสร้างนานหรือเปล่าคะ
เจ็ดเดือนครับ
ฐานรากช่างให้เป็นอะไรคะ
ฐานรากเป็นตอกเสาเข็มครับ
ลึกลงไปกี่เมตรคะ
ลึกลงไปที่ ห้าเมตรครับแล้วก็เข็ม ไอ ยี่สิบสองครับ
ค่ะอิฐล่ะคะ
อิฐเป็นอิฐมวลเบาครับแล้วก็ผิวฉาบเป็น skim ฉาบ skim coat
ค่ะ หลังคาให้เป็นอะไรจ๊ะ
หลังคาเป็นซีแพคโมเนียครับ
ค่ะ
หลังนี้นะครับหลังนี้เขาเป็น เทาปีกนกนางนวลนะครับเป็นสีสีเทาปีกนกนางนวล
หนูถามหน่อยอย่างงานสีเนี่ยงานฉาบเราให้เป็นฉาบอะไรก่อน
เราฉาบงานฉาบเป็นฉาบ skim นะครับแล้วก็ ทาทับด้วยสี ที โอ เอ นะครับ แล้วก็ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็พวก นี่จะเห็นเป็นปูเก็บหิน นะครับมีทั้งทั้งหินกาบนะครับแล้วก็หินทราย สามารถเลือกเลือกได้ครับลูกค้าเลือกได้
ค่ะนี่ท่านผู้ชมคือบอกเลยว่าราคาหลังเนี้ยสุดว้าวมากๆลูกค้ามาโอ้โหน่าสี่ล้านกว่าแต่ช่างบอกว่าสองล้านเจ็ดถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะฟุตบาทรอบบ้านนี่ให้ด้วยไหมคะเนี่ย
ให้ด้วยครับเนี่ยให้ให้หมดเลยนะครับออกมาที่หนึ่งเมตรนะครับแล้วก็รอบตัวบ้านเลย
ค่ะ หนูถามหน่อยนะคะการแบ่งงวดงานในการจ่ายเนี่ยทั้งหมดกี่งวดด้วยกันคะ
แบ่งงวดงานนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดงวดครับ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเรา เบิกตามงวดงานนะครับผมต้องก่อสร้างแล้วเสร็จตามงวดงานนั้นก่อนเหมือนกับผมต้องลงทุนก่อสร้างให้ก่อนแล้วก็ตรวจรับงวดงานปกติครับ
ค่ะหลังใหญ่ๆแบบนี้สอบถามหน่อยค่ะเรื่องวิศวะในการควบคุมงานมีการแบบว่าเสียค่าใช้จ่ายยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
ก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายครับเพราะของเรามีทั้งหมดนะครับมีทั้ง สถาปนิกออกแบบนะครับแล้วก็วิศวกรนะครับแล้วก็โฟร์แมนตรวจสอบหน้างานนะครับแล้วก็ผมจะดูแลเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพวกงานแบบครับงานแบบเตรียมเอกสารต่างๆนะครับผม ฟรีทั้งหมด ก็คือจบในราคานี้เลย
โอ้โหคุ้มค่าท่านผู้ชมนี่เลยนะคะน้องเอ๋น้องบูมนะคะหาช่างใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมแล้วนะคะแล้วช่างเนี่ยมีที่บริษัทเนี่ยเขาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วย
นะครับ ใช่ครับ
โซนเหนือนะคะ จัดเลยนะคะไปดูหน้างานได้แล้วก็สามารถเข้าชมหน้างานได้ทุกหน้างานไหมคะเนี่ย
เข้าชมได้ทุกหน้างานเลยครับ
แล้วมีหน้างานเยอะไหมหนูสอบถามหน่อย
มีตอนนี้นะครับหน้างานอยู่ที่นะครับกำแพงเพชรนะครับสองหลัง
จ้ะ
นะครับอำเภอคลองขลุงนะครับตำบลท่าพุทรานะครับมีสองหลังนะครับแล้วก็มีทั้งชัยนาทชัยนาทครับชัยนาทแล้วก็
ค่ะ
นครปฐมนะครับตอนนี้นะครับหน้างานทุกหน้างานเนี่ยครับเราเข้าเยี่ยมชมได้
ค่ะแล้วความสูงของตัวบ้านเนี่ยกี่เซนคะ
ตัวนี้ที่แปดสิบเซนครับ
แปดสิบเซน
ใช่ครับ
เราจะเห็นแบบว่า มีระเบียงสองฝั่ง
ใช่ครับ
แล้วก็มีการตกเป็นสแตนเลสด้วย
ใช่ครับ
นะคะตกแต่งสวยๆแบบนี้เลยปลั๊กไฟให้เยอะมากๆท่านผู้ชมขาเนี่ย กระเบื้องก็ดีนะคะอย่างงานกระเบื้องนี่เราให้เป็นไซส์อะไรคะเนี่ย
ไซส์หกสิบเลยครับเป็นงานของแกนิโต้เลยครับ
หกสิบคูณหกสิบ
ใช่ครับหกสิบ
นะคะไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปชมในตัวบ้านแล้วแต่ก่อนเข้าไปชมในตัวบ้านนะเดี๋ยวเราสอบถามก่อนเรื่องงานประตูนะคะให้เป็นประตูของอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้ครับเป็นประตูของไม้สักเลยครับเป็นเป็นบานเลื่อนครับเป็นไม้สักตัวนี้ก็คืออ่าผมนำมาจาก กำแพงเพชรเลยนะ ใช่ครับ เพราะว่าเป็นประตูไม้สักไอ้ตัวนี้ไม้สักเก่าด้วยนะใช่ครับ
ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปชมด้านในกันเลยค่ะ นี่ให้งานนะคะเป็นประตูไม้สักด้วยพอเข้ามานะคะด้านในเนี่ยเราจะแยกเป็นโซนอะไรก่อนด้านล่างมีห้องอะไรบ้างนะคะช่างรักบอกให้ฟังหน่อย
อ่าด้านล่างนะครับจะเป็นอ่าโทนโซนของห้องโถงนะครับเข้ามานะครับด้านด้านขวามือนะครับด้านขวามือก็จะเป็น ห้องรับแขกนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านเป็นห้องนอน
ค่ะ
ใหญ่นะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยด้านด้านซ้ายมือนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมขาเข้ามานะคะภายในเนี่ยเราจะแยกตรงนี้เป็นห้องอ่าโซนห้องโถงก่อนดีกว่านะสำหรับห้องโถงเนี่ยค่ะมีขนาดเท่าไหร่คะทางโซนนี้
ครับห้องโถงเนี่ยครับกว้างอ่ะครับก็อยู่ที่สามเมตรนะครับสามเมตรแล้วก็ลึกลงมาเนี่ยครับอยู่ที่
จ้ะ
หกเมตร
หกเมตรนะคะ
นะครับ
ก็จะมีฝ้าฝ้าแบบฝ้าเรียบนะคะแล้วก็มีไฟเยอะมากทำไมคะเราให้ไฟเยอะขนาดนี้คะเนี่ย
ก็เรียบครับ ครับก็คืออ่าลูกค้าเขาต้องการแบบ ให้มันสว่างแล้วก็ผมมองดูบ้านมันต้องสว่างนะครับแล้วก็ไม่ไม่ให้มันอับนะครับแล้วก็ไฟจะได้สว่างใช่ครับ
ความสูงนะคะจากพื้นจนถึงฝ้าค่ะ
จากพื้นถึงฝ้าเนี่ยครับสองเมตรแปดสิบครับ
ค่ะอย่างงานหน้าต่างนี่เราให้เป็นหน้าต่างอะไรคะสั่งตัดหรือว่าสำเร็จคะ
ตั้งตัดเลยครับ
มีบัวให้ด้วย
ใช่ครับมีบัว
สำหรับงานบัวนี่หนูยังไม่เห็นแบบว่าที่อื่นเขาทำแบบว่าหนาขนาดนี้เลยอันนี้ของเราเป็นแบบว่าเกรดไหนคะเนี่ย
ครับ เกรดเป็น พี วี ซี เลยครับแล้วก็เก็บงานเรียบร้อยครับมีซับอะไรเงี้ยครับเรียบร้อยเก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับแล้วก็เก็บงานไม่ว่าจะเป็นรอยต่อของผนังนะครับแล้วก็รอยต่อของกระเบื้องจะเป็นซิลิโคนทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ช่างรักพาชมห้องอะไรก่อนคะ
อ่าเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้าน
นี่ท่านผู้ชมนะคะลองดูนะงานราคาแค่สองล้านเจ็ดตารางเมตรละหมื่นห้าได้ครบแบบนี้มีซับวงกบให้ด้วยก่อนเข้าไปนะคะทำให้ประตูเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นแล้วดูหรูมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับนะคะภายในห้องนอนที่หนึ่งมีขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาดที่สี่คูณสี่เมตรครับ
สี่คูณสี่นะคะมีอะไรให้บ้างมีหน้าต่างกี่บานคะ
ใช่ครับ มีหน้าต่างครับหน้าต่างบานกระทุ้งสองบานนะครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นประตูใหญ่นะครับประตูใหญ่เปิดออกนอกระเบียงนะครับ
โอ้ นี่นะคะเปิดออกไปด้านนอกได้ด้วยปลั๊กไฟให้กี่จุดคะ
ปลั๊กไฟนะครับสามจุดนะครับใช่ครับสามจุด
สามจุด แล้วข้อแตกต่างของเราเนี่ยมีอะไรแบบว่า signature ของเราบ้างในของงานของปลั๊กไฟ
งานปลั๊กไฟก็คือเราจะมีนะครับเป็นเบรกเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์แอร์นะครับเบรกเกอร์แอร์เบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับของเราเป็นแนวนอนนะครับ
ติดตั้งให้กับทุกห้องเลยเหรอคะ
ทุกห้องครับ
ค่ะสำหรับห้องนอนชมไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปกันเลยค่ะห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
ครับอันอันนี้เป็นห้องแต่งตัวนะครับ ตัวนะครับเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับ
อันนี้ตามแบบเลยไหมคะ
ตามแบบเลยครับ
มีค่ะเข้ามาแล้วหูห้องแต่งตัวคือใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับห้องแต่งตัวมีขนาดเท่าไหร่คะ
อ่าสองคูณสี่เมตรครับ
สองคูณสี่นะคะผนังก็อิฐมวลเบานะคะมีหน้าต่างด้วยนะคะหนึ่งบานด้วยกันนะคะสำหรับประตูห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าตัวนี้เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำสำหรับอ่าห้องน้ำในห้องนอนนะครับ
ไปชมกันเลยค่ะ นะคะสำหรับในห้องน้ำนะโอ้ห้องน้ำใหญ่มากเลยอะค่ะ
ใช่ครับ
ขนาดเท่าไหร่คะเนี่ย
ขนาดอยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตรแล้วก็คูณสี่เมตรก็คืออ่าตอนนี้ตามโจทย์ก็คือเจ้าของบ้านอยากจะให้ กว้างแล้วก็ดูแบบดูแบบไม่อึดอัดอะไรเนี่ยครับ
ค่ะก็มีปูกระเบื้องให้สุดเลยฝ้า
ใช่ครับ
มีทำแบบว่าเขาเรียกว่าเบิ้ลอิฐด้วย
ใช่ครับกล่อง
นะคะ
กล่องสบู่นะครับ
เอาไว้วางของ
อ่าไว้วางของของสบู่วางพวกแชมพูพวกอะไรครับ
ค่ะมี step ลดหลั่นเนาะโซนแห้งโซนเปียกมีชักโครก American Standard นะคะฉีดชำระนะคะอ่างทุกอย่างกระจกคือใหญ่เราได้แบบนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
ต่อไปพาไปชมห้องอะไรคะ
เอ่อพาไปชมห้องรับแขกครับ
ไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าอาจจะงงๆนะช่างเราไปคุยอึดอัดจังเลยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะคลิปแรกของช่างนะให้โอกาสช่างหน่อยแล้วก็ผลงานที่น้องเอ๋กับน้องบุ๊กได้ดูนะคะคืองานดีมากๆเลยหนูถามการรับประกันงานหน่อยได้ไหมคะ
โครงสร้างนะครับแล้วก็งานสถาปัตย์งานต่างๆเลยครับคือทั้งหลังเลยจะอยู่ที่หนึ่งปีครับ
ค่ะอย่างโซนบริเวณด้านนี้นะคะตามแบบเนี่ยลูกค้าเขาแบบว่าให้โจทย์เรามายังไงคะถึงสร้างห้องนี้ขึ้นมา
ห้องนี้คือเขาอยากจะได้เป็นแบบ แบบให้ให้ ลักษณะเขาจะนั่งเล่นนะครับนั่งเล่นแล้วก็ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไม่อยาก รวมรวมกับห้องอื่นหรือไม่อยากไปเป็นรวมกับห้องโถงอะไรเงี้ยครับเอา
ค่ะ
แบบนั่งนั่งเล่นนั่งชิวๆอะไรเงี้ยครับดูทีวี
ค่ะ
ผมก็เลยทำแบบตัวนี้ให้แล้วก็แก เราก็แถม ทุกหลัง ของผมจะแถมฝ้าหลุม นะครับเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แถมให้ทุกทุกหลังเหมือนกัน ใช่ครับ
อืมนี่นะคะท่านผู้ชมก็คือแถมฝ้าลมนะคะเป็นห้องใหญ่ๆเลยเป็นห้องนั่งเล่นนี่มีขนาดเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ขนาดที่สี่เมตรคูณห้าเมตรครับ
แต่ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ไม่รวมผ้าม่านใช่ไหมคะ
ไม่รวมครับ
เนาะท่านผู้ชมก็คือพามาชมแหละอย่างงานสีเราให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดกี่สีคะต่อหลัง
งานสีนะครับภายในหนึ่งสีนะครับแล้วก็ภายนอกอยู่ที่สองสีหรือหรือเจ้าของบ้านมีแบบ มาช่วยกันปรับช่วยกันดูได้ครับ
อ่าแล้วห้องต่อไปล่ะคะห้องด้านนี้
ห้องต่อไปนะครับห้องต่อไปจะเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ
โหท่านผู้ชมห้องรับประทานอาหารนี่คือหรูมากนะเป็นห้องนอนได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะสำหรับห้องรับประทานอาหารมีขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาดอยู่ที่ สามเมตรคูณหกเมตรครับห้องรับประทานอาหาร
มีหน้าต่างโอ้โหบานใหญ่เลย
ใช่ครับ
อันนี้ตามแบบเลยไหมคะหรือยังไงคะเนี่ย
ตามแบบเลยครับ
แล้วหน้าต่างนี่เขาเป็นบานกระทุ้งเหรอคะ
ครับเป็นบานกระทุ้งทั้งหมดเลยครับ
นี่ท่านผู้ชมเปิดแบบนี้นะสี่บานด้วยกันใหญ่ๆนะคะรับบรรยากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ต่อไปค่ะห้องอะไรคะ
อ่าต่อไปนะครับอ่าเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวม
ไปชมกันเลยค่ะโหถือว่าจัดสรรได้ดีหนูถามหน่อยในหลังใหญ่ๆแบบนี้ต้องมีเนื้อที่เท่าไหร่ถึงจะสร้างหลังนี้ได้
ต้องมีหน้าที่อ่าอยู่ที่ประมาณสองงานนะครับสองงานขึ้นหรืออ่าเป็นพื้นที่หน้ากว้างอยู่ประมาณสามสิบเมตรลึกเข้าไปประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
กี่ไร่คะเนี่ย ก็สร้างได้แล้ว
สร้างได้ครับ
นี่นะคะ accessory นะคะภายในก็เหมือนกันหมดเลยได้ทั้งหมดแบบนี้เลยใช่ไหมคะสำหรับห้องน้ำ
ใช่ครับ
ห้องที่สองแล้วนะ
ห้องที่สองครับ
ไปหนูอยากชมห้องต่อไปละ
ห้องต่อไปนะครับ จะเป็นห้องครัว
นี่นะคะเราพาไปชมห้องครัวสำหรับแนวหลังเนี้ยแบบเรามี
ครับ
signature ของเราไหมว่าแบบเฮ้ยตรงนี้แหละ ความแบบชอบของเรามากๆเลยนะคะ
นี่แหละห้องครัวเราเลยแหละ
เหรอคะ
ใช่ครับห้องครัว
ห้องครัวมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องครัวอยู่ที่สี่เมตรคูณสี่เมตรครับ
ค่ะแล้วให้อะไรบ้างคะสำหรับในห้องครัว
เอ่อเราก็จะเป็นให้เคาน์เตอร์ทั้งหมดนี้เลยครับแล้วก็เอ่องานเอ่อตู้ตู้แขวนนะครับแล้วก็เอ่อตัวฮูดดูดควันแล้วก็เตาแก๊สเนี่ยครับให้หมดเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยช่างโกหกหรือเปล่า
ใช่จริงๆครับ
นะคะเพราะว่าเวลาเราไปรีวิวเนี่ยจะไม่ค่อยได้แบบเห็นอย่างนี้นะเพราะว่าช่างก็จะให้แค่กรอกเคาน์เตอร์ให้แล้วก็มีบานซิงล่างให้แต่นี่คือช่างให้หมดเลยนะ
ใช่หมดเลยครับ
เอฟ ซีหนูแคปไปแล้วนะ
ใช่ครับแคปเลย
<laughs> ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยเป็นให้เป็นหินอ่อนด้วยเราจะได้แบบแบบนี้หมดเลยนะคะมีมูดมีทุกอย่างครบแบบนี้เลยนะคะมีประตูไปทางด้านหลังด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะเราพามาชมนะสำหรับด้านล่างเนี่ยชมหมดละเดี๋ยวเราจะไปชมชั้นสองกันดีกว่า
ครับชั้นสอง
ไปค่ะ มาค่ะด้านล่างนะเราพาชมกันหมดแล้วนะคะมีห้องเก็บของด้วยเดี๋ยวเราจะพาชมชั้นสองค่ะ
ใช่ครับ
อย่างบันไดเนี่ยเราให้เป็นราวอะไรคะ
เราสเตนเลสเลยครับแล้วก็ท็อปไม้เลยครับเนี่ย
ราคานี้ไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเลย
ไม่มีส่วนต่างครับ
แล้วอย่างชั้นสองเนี่ยเรามีการแบบวางแผ่นพื้นหรือว่าเราเราทำอะไรให้กับลูกค้าคะ
วางแผ่นพื้นครับแล้วก็ ห้องน้ำนะครับคือหล่อในที่ทั้งหมดใช่ครับ
อืมเข้ามานะคะด้านบนเนี่ย ด้านบนนี้มีกี่ห้องคะมีห้องอะไรบ้าง
มีทั้งหมดสามห้องนะครับเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนสองห้องนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำหนึ่งห้องเป็นห้องน้ำรวมนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ทางด้านนี้นะท่านผู้ชมคือหรูหรามากๆเลยนะหลังนี้นะถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ห้องนอนใหญ่ๆนะคะห้องน้ำใหญ่ๆนะคะมีห้องครัวห้องเล่นสวยครบจบเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปห้องอะไรดีคะ
ห้องนอนก่อนครับห้องนอนหน้าบ้านเนาะ
จ้ะ ประตูนี่เราให้บานหนึ่งประมาณกี่กี่บาทนะคะ
บานหนึ่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองพัน นะครับประตูครับ
ก็เราสามารถให้ลูกค้าเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นประตูกระเบื้องอย่างเงี้ยนะคะ
ครับเลือกได้ครับมีมีแบบให้เลือกนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกนะครับประตูนะครับ
ค่ะนอกจากสร้างบ้านเนี่ยเป็นแบบเงินสดแล้วเรามีการแบบว่ากู้ธนาคารให้กับลูกค้าด้วยไหมคะ
มีครับมีทำเอกสารยื่นกู้นะครับแล้วก็เหมือนกับเกี่ยวกับงวดธนาคารเหมือนกันเหมือนกันเรารับสร้างอยู่
ทำให้กับลูกค้าด้วย
ใช่ครับทำให้ด้วย
อืมมาค่ะต่อไปห้องนี้ห้องอะไรคะ
ตัวนี้เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนอ่า ชั้นบนครับจะอยู่หน้าบ้าน
ค่ะขนาดเท่าไหร่คะ
นะครับ ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรครับ
มีหน้าต่างสามบานนะคะแล้วก็ปลั๊กไฟให้ทั้งหมดสามจุดรวมกับไฟห้าจุห้าดวงด้วยห้องต่อไปกันเลยค่ะ
สามจุดครับ ใช่ครับ ครับห้องต่อไปเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนชั้นบนด้านหลัง
มาค่ะห้องนอนห้องที่สามแล้วนะท่านผู้ชมค่ะถือว่าห้องนอนใหญ่มากๆนะห้องนอนนี้ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ ตัวนี้ก็สามเมตรห้าสิบครับคูณสี่เมตร
ค่ะยังความสูงนะคะห้องนอนนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่คะ
ความสูงที่จากพื้นถึงฝ้านะครับสองเมตรแปดสิบครับ
สองเมตรแปดสิบนะคะนี่หน้าต่างสามบานและอีกห้องนึงนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
โอ้โหรถหลังนี้คือแบบหนากี่เซนกันเนี่ย
ที่อยู่ที่แปดเซนครับ
แปดเซน
ใช่ครับเพราะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นสองโซนนะครับมีทั้งโซนแห้งด้วยแล้วก็โซนเปียกด้วย
นะคะ ค่ะแล้วห้องน้ำห้องนี้ต่างแตกต่างจากห้องที่สองห้องยังไงคะ
ผมจะแถมนะครับเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยแล้วก็ shower ด้วยครับ rain shower
อ่าแถม rain shower ด้วยนะคะแต่ accessory ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะแค่เปลี่ยนจากฝักบัวเป็น
ใช่ครับ เหมือนกันครับ
rain shower แล้วก็มีเครื่องน้ำอุ่นแถมให้
ใช่ครับ
นะคะมาค่ะหนูถามหน่อยช่างรักทำไม เอฟ ซี บูมเอ๋รีวิวบ้านเนี่ยเขาต้องแบบดูช่างรักแล้วต้องสร้าง บ้านกับช่างรักคะช่างรักมีแบบว่าคำคมของเราไหม
ก็คือนะครับสร้างบ้านทุกหลังนะครับจะเหมือน สร้างบ้านของผมเองนะครับดูแล นะครับดูแลให้ดีนะครับดูแลให้เรียบร้อยก่อนส่งงานนะครับแล้วก็ดูแลต่างๆนะครับ สร้างบ้านของท่านทุกหลังนะครับ เหมือนกับสร้างบ้านผมอยู่เองครับ
ค่ะขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เจ้าของบ้านด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณช่างรักมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพ่อเจ้าของบ้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อสมชาติเลียวไพบูลย์
คุณพ่อสมชาติใช่ไหมคะหนูสอบถามหน่อยค่ะหลังนี้เป็นผลงานช่างท่านไหนในการมาสร้างคะ
ครับ โอ้ช่างรักฮะ
แล้วเป็นไงบ้างงานดีหรือเปล่าคะ
งานก็ใช้ได้
งานใช้ได้
ครับ
ราคาสมเหตุสมผลไหมคะ
สมเหตุสมผลนะ
คุณพ่อมาดูงานเนี่ยทุกวันไหมคะ
ทุกทุกวัน ไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาดเลยแล้วเป็นไงช่างรักแบบว่าทำงานดีไหมคะ
เขาก็ลูกน้องเขาทำงานดีนะ
ทำงานดี
เขาแบ่งหน้าที่กัน
ค่ะแล้วด้านในเนี่ยพ่อคุณพ่อขามีกี่ห้องนอนและกี่ห้องน้ำอะคะ
มีสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนั่งเล่น
ค่ะแล้วช่างเวลาทำงานเนี่ยเขามาอยู่หน้างานหรือเปล่าคะ
ครับอยู่ครับ
มาอยู่หน้างานด้วย
ครับ
แล้วมีการแบบใส่ใจรายละเอียดของงานแค่ไหนอะคะ
ก็ก็เรียบร้อยดี
หลังนี้มีตอกเข็มไหมคะคุณพ่อ
ต่อเข็มยี่สิบห้าต้น
ยี่สิบห้าต้น
ตัดออกแต่ต้นหนึ่ง
อ๋อ
เหลือยี่สิบสี่ต้น
ยี่สิบสี่ต้นโหคุณพ่อนึกว่าเป็นช่างเองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะคือผู้ช้าชาฉาดมากๆเลยนะคะหนูแบบขอแบบว่าแรงบันดาลใจในการหาช่างสร้างบ้านคุณพ่อแบบมีวิธีการแนะนำกับ เอฟ ซี หนูไหมคะ
ไอ้เจ้าของบ้านเป็นคนหาเอง เราคนดูแลอย่างเดียว
เราคนดูแลอย่างเดียวคุณพ่อดูแลอย่างเดียวคุณพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านคือหาช่างมา
ครับครับ
แล้วคุณพ่อเป็นไงบ้างกับช่างรัก
ก็เรียบร้อยดีทำงานเรียบร้อย ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะที่แบบว่ามาแนะนำช่างอีกหนึ่งช่าง
ครับ
นะคะที่แบบว่าพี่มีมีเป็นงานที่ดีใช่ไหมคะ
ดีครับ
การรับประกันเขาบอกคุณพ่อไหมว่าประกันให้เท่าไหร่
เขาก็ทำเรียบร้อยดีทุกอย่างฮะ
เก็บงานใส่ใจ
เก็บงานเรียบร้อย
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ